พี่น้องครับ วันนี้พามาเบิ่ง การห่อ ฝรั่งกิมจูนะครับ หน่วยที่เราสิห่อหน่วยประมาณนี้นะครับ ประมาณเหรียญสิบ ครับอุปกรณ์การห่อก็มีถุงพลาสติก
แดงแล้ว
ถ้ามันใหญ่สองหน่วยสิก็ห่อสองหน่วย ห่อห่อห่อหน่วยเป็นหน่วยไผหน่วยมันเต็มบ่
แม่น
เอาพลาสติกก่อน
จังบ่นั่นกัน ถุงใหญ่มันก็แน่นถุงนี่ ถุงให้ตัดก้น นี่ตัดก้น
ผมตะกนจักหน่อยเดี๋ยวระบายอากาศจักหน่อย
อืม
อ๋อ
ตัดก้น
บัดนี้ ขั้นที่สองคือ กระดาษครับ กระดาษชั่วเก่านะครับ
เด้
อืม กระดาษแล้วก็ แม็ก
เห็นไหมเห็นไหม บางคนอาจจะบ่นี่แต่ว่า นี่ตะเว้นตะเว้นส่องมัน
อืม
ไม่แสงส่องมัน
นี่ครับเดี๋ยวแล้ว ต้นหนึ่งตอนนี้ที่มีอยู่ประมาณจัก
ห้าสิบ
สามสิบถึงห้าสิบหน่วยอะพี่น้องกูละ
ห้าสิบต้นห้าสิบ
ผมความดกด้วยครับ
เดี๋ยวโจ
นี่มันออกคู่สิกับห่อคู่เลยครับนี่เพราะว่ามันสมบูรณ์ครับแต่ถ้าหน่วยใด ถ้าคู่ใดบ่สมบูรณ์ก็ให้ให้เลือก
ไปทางพุ่น
เลือกหน่วยสมบูรณ์ไปนะครับ
เนี่ย
หน่วยพี่น้องกูละ โอ้ยดกอีหลีว่ะ ครับ ไปได้ พันธุ์จากสวนไปปลูกรับรองว่าดกแบบนี้ครับ
ตัวนี้ ห้าสิบหน่วยอยู่นี่พุ่นไปทางพุ่น เห็นบ่
ที่สอง
ต้นนี้รับไว้บ่
อันนี้อายุ เข้าแปดเดือนเต็มแปดเก้าเดือนแล้วครับนี่ครับ เข้าเก้าเดือนแล้วต้นมัน ถ้าต้นใหญ่หลายก็ตัดลงครับ บ่ซั้นมันสิห่อลำบาก นี่ครับเขาเรียกว่าห่อ ลักษณะการห่อนะครับถุงพลาสติกชั้นแรกแล้วก็ตามด้วยกระดาษ ห่อแบบนี้บ่ต้องใส่สารเคมีก็ กันแมลงได้แล้วครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้ ผิวสวยนะครับน่ารับประทานครับผม กัน ถุงพลาสติกกันกันแมลง ชั้นที่สองกระดาษนี่คือกันแสงแดด นะครับ การที่ห่อแบบนี้ก็คือกันแมลงกันแสงแดด ต้องห่อหน่วยทอเหรียญสิบนะครับ ถ้าจังสี่ก็น้อยไปมันว่าเอ๊ะ
แม่น
มันสีน้อยไปบ่ทันพอ
น้อยไปมันสิหลุดมันสิหลุด
นี่ครับมันสีน้อยไปบ่ทันพอ
อืม อืมประมาณเหรียญสิบนี่ล่ะ
ต้องประมาณนี้นะครับ
เหรียญสิบเหรียญบาท อืม
ประมาณนี้พร้อมห่อ นะครับมองกิ่งเดียว
อืม
กิ่งกิ่งเดียวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกละหกหน่วย
ไหวบ่บุไหวบ่แต่ว่าลูกใหญ่บ่เดะเนาะ อืม
อย่างนั้นมันขัวมันหักแล้ว
ย้านนั่นน่ะง่ามัน
อืม
มันบ่แข็ง
นี่พี่น้อง หญ้าขึ้นเต็มครับ มันทันได้ตัด แม่นเบิดครับ แต่ละ กิ่ง
ใครสนใจก็สั่งต้นต้นต้นพันธุ์มา
หญ้าก็ตัด มันมีอะไรขึ้นแป๊บเดียว ป๊าดเปียหน่วยไหม ปูดินอยู่ พูดแล้วพี่น้อง เบิ่งกิ่งนั่นดูล่ะ เบิ่ง
ต้นเดียวนี่
ความดก
ต้นเดียวต้นเดียวอันนี้บ่เบิด
ความดกเปีย เปีย หลังจากห่ออีกจังมือยังค่อยพ่อเก็บเอี่ย
เดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่งเนาะสามสิบมือแล้ว ห่อแล้วก็สามสิบมือครับเก็บได้เลยครับ ครับหน่วยมัน หน่วยที่พ่อพ่อห่อถ้าถ้าหน่วยใหญ่กว่านี้ก็ก็ก็บ่ต้องห่อมันบ่
มันห่อได้อยู่เด้ถ้าผิวบ่สวยก็ได้อยู่แต่ผิวมันงาม
ถิ่มเลย <coughs> ถ้ามันหน่วยใหญ่กว่านี้หนึ่งพวกแมงพวกหนอนมันสิมาไข่ใส่แล้ว
เออ บ่ทันเออบ่ทันได้ เลียหน่วยมันห่อได้
มันสิมาเจาะแล้ว
จังไงกระดาษขาวขาวสาก เป็นหยังบ่ฮ้อนไปเอาต้นอันต้น
เรียบร้อยครับเพียสุดนี้
อืม นี่นี่บ่เนาะ
ฮะเออนั่นเปล่าหน่อยหน่อย
นี่บ่ อืม อันนี้ อืม
แต่มีสองหน่วยคู่กันถ้าหน่วยหนึ่งบ่สมบูรณ์ก็ให้
ห้า คู่
ให้เด็ดถิ่มครับ
หลาย เดี๋ยวถึงแล้วก็ หลายฟุตหลายฟุต น้อยๆด้วยหลายแฮะ
ซุ่มหน่อยๆแล้วออกมาสุดรุ่นสองเพีย เต็มอยู่เพีย
กล่องเสียง
ซุ่มห่อไปก่อนห่อตั้งแต่มื้อใดเนี่ย
บ่ได้ลงมือไหมลืม
จำได้บ่ล่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งโอ้ยมันมันหังอ่อนนั่นหรอดอก มันหังท้องแตกมันอยู่เนี่ยเลย เอาไปจำ ที่ถึงเดียวก่อนบุหลายฮะ
ครับ
ครึ่งคน
ใครอยากเรียนรู้อยากเบิ่งก็มาเบิ่งไล่โชคได้เลยนะครับผม
ว้าด
ส่วนต้นพันธุ์ก็ โทรสั่งได้ครับ <coughs> พร้อมปลูกต้นละสามสิบห้าบาทครับ
กินจูเถอะ
เปียซุ่มซุ่มรุ่นเนี่ยมันจะออกมาหลายนี่ ผมว่าสิได้จ้างคนหอแล้วจ้ะพูดละ
นี่เราแต่ยากทั้งอื่นน่ะ
รุ่นรุ่นสองนะ
มีแต่ห่อมันมันก็แม่นอยู่แหละ แต่ยากทั้งอื่นตัดยอดมันนำก็แม่นอยู่แหละ ถ้าแต่ตัดยอดมันบ่ นี่ก็แล้วก็นี่ปากประเดะ นี่อันนี้เพิ่นว่าปีเดียวได้กินติเห็นบ่
ปีเดียวละ
มันไม่สิแม่น
เขียบ
หลังมันสิแม่น
นี่ครับให้พี่สาวห่อไปเรียนครับ ขอบคุณนะติดตามนะครับผม อย่าพาเบิ้งความตกจังหน่อย ก่อน นี่ครับเพีย พี่น้อง มีแต่หน่วยเลยครับครับ พูดนะ พูดนะ มองต้นผีดู เพียครับ ซุ่มรุ่นสองนี่แหล้วที่มันออกมาที่มันทีหลายพูดละ แต่ห่อเบอร์นี่เอา ออกนิ้วเบิดพูดแล้ว
ต้นเราไว้
นับไว้ดอกว่ามันมันครบอายุมันแล้ว แปดเก้าเดือนแล้ว นี่ครับความดกครับ แม่เพียงานนี้งานเดียว จากหน่วยพี่น้องมันดูนะ อุ้ย ดกเป็นไห้ เพีย มันมีกระดกเลย ครับ ขอบคุณในไลน์ติดตามนะครับผม
ลูกเคยขอสากพอดีเลยจ้ะ
สวัสดีครับ อยากโฮกให้อยากเลย